สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัส channel ครับมื้อนี้ครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองห้าหกหก ครับผมเนาะ มื้อนี้ครับผมจะมีแนวทางมาฝากตอน เอฟ ซี ทางช่องครับเป็นของ แม่สารคามครับจับคู่ให้บนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดติดตามครับกดไลค์กดแชร์ครับผมเนาะมาดูหลักหน่วยบนของแม่สารคามก่อนครับ นี่ครับ หลักหน่วยบนของแม่สารคามงวดนี้ครับ ให้มาสองครับ ออกแปดหนึ่งสองครับให้มาสองครับออกสองศูนย์สองครับ ให้มาหกครับออกสี่สี่หกครับ ให้มาหนึ่งครับออกเก้าห้าหนึ่งครับ ให้มาศูนย์ครับออกเก้าเก้าศูนย์ครับให้มาเจ็ดครับออกศูนย์เก้าเจ็ดครับ งวดที่แล้วครับให้มาเจ็ดครับออกเจ็ดห้าเจ็ดครับนี่ครับผม หลักหน่วยบนแม่สารคามแม่นมากครับผมเนาะ วันนี้ยี่สิบเจ็ดแล้วครับผม งวดนี้ครับงวดนี้ ย้ำเน้นกับ เอฟ ซี ทางช่องครับหลักหน่วยบนของแม่สารคามครับงวดนี้ห้าเม็ดเดียวครับงวดนี้ห้าเม็ดเดียวครับ นี่ครับ แคปหน้าจอครับผมเนาะ มื้อนี้ครับผมแม่สารคามจะมาสรุปโค้งสุดท้ายบนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผม ก่อนอื่นครับก่อนอื่น ขอ เน้นย้ำก่อนครับผมเนาะเพราะว่า เอฟ ซี ทางช่องถามมาเยอะมากครับผมไม่เห็นเลขวิ่งเชียงรายครับนี่ครับ เลขวิ่งเชียงรายจับคู่ให้งวดนี้งวดแรกเด้อ เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะเพิ่นว่า งวดนี้เพิ่นอยากให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะ ไปฉลองปีใหม่ครับผม งวดนี้จับคู่ให้งวดแรกครับผมแต่ว่าเลขวิ่งสองตัวมาหนึ่งตัวบนล่างครับของเลขวิ่งเชียงรายครับ นี่ครับตั้งแต่ผมถ่ายทำมาครับผมยังบ่พลาดเด้อ เอฟ ซี ทางช่องครับตั้งแต่ผมถ่ายทำมาครับผมเนาะเลขวิ่งครับเชียงรายครับสองตัวมาหนึ่งตัวครับยังไม่พลาดครับ นี่ครับ งวดนี้เลขวิ่งเชียงรายจับคู่ให้ครับ ศูนย์ แปดไม่ใช่ครับแปด ศูนย์ แปด หนึ่งครับ หก สี่ เจ็ด สี่ครับนี่ครับ เน้นย้ำกับ เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะเลขวิ่งเชียงรายครับเพราะว่า เอฟ ซี ทางช่องถามมาเยอะมากครับผมไม่เห็นคลิปของเลขวิ่งเชียงรายเลยงวดนี้นี่ครับ แคปหน้าจอครับผม เลขวิ่งเชียงรายครับ ต่อมาครับต่อมา ขอเวลาแป๊บหนึ่งครับผมต่อมาครับ ต่อมาครับ ย้ำกับ เอฟ ซี ทางช่องก่อนครับนี่ครับของพี่ต่ายอรับแลครับของพี่ต่ายอรับแล เลขล็อกวงในครับจะได้วันที่ยี่สิบเก้านะครับจะได้วันที่ยี่สิบเก้าครับผมเนาะยี่สิบเก้าธันวาครับนี่ครับงวดที่แล้วครับ ห้าแปดออกแปดห้าครับ ยี่สิบเก้าเด้อ เอฟ ซี ทางช่อง แล้วก็ของผู้ใหญ่ใจดีจากนครปฐมครับนี่ครับยี่สิบเก้าเหมือนกันครับผม ครั้งแรกเพิ่นจะให้วันที่สามสิบครับผมเนาะเมื่อเลขออกแต่ว่างวดนี้ผมขอก่อนครับผม ผมขอก่อนครับผมเนาะเพราะว่า เอฟ ซี ทั้งช่อง จะนำไปซื้อเร็วครับผมเนาะเพราะว่าถ้าวันเลขออกบางคนก็ซื้อไม่ได้ครับผมนี่ครับ งวดที่แล้วแปดห้าตรงๆครับ เพิ่นถูกล้านกว่าครับผมเนาะเอา มาแล้วครับมาแล้ว ของแม่สระบุรีครับจับคู่ให้ จับคู่ให้ บนเม็ดเดียว ล่างเม็ดเดียวครับ ถ้าชอบฝากกดติดตามในเด้อกดไลค์กดแชร์ครับผม อีกอย่างหนึ่งครับผมเนาะย้ำเน้นย้ำเตือน เอฟ ซี ทางช่องครับผมไม่มีเพจช่องทางอื่นนะครับมีแค่ YouTube ช่องทางเดียวเท่านั้นนะครับไม่มีเพจช่องทางอื่นครับถ้าใครดูทางเพจครับผมเนาะก็ จะรู้ว่า ของผมนะช่องจริงครับของจริงต้อง ทาง YouTube เท่านั้นนะครับไม่มีเพจช่องทางอื่นครับผมเนาะเพราะว่าเพจปลอมเยอะมากครับผม และอีกอย่างหนึ่งครับอย่าไปหลงเชื่อนะครับ ที่ว่า มาขอเป็นเพื่อนแล้วมาขายหวยให้นะ อย่าไปหลงเชื่อนะครับเวลาถูกกับเขาเขาบล็อกหนีครับผมเนาะ เวลาไม่ถูกเขาก็กินไปครับนี่แหละครับผม อีกอย่างหนึ่งครับ ถ้าผมให้เปิดเข้ากลุ่มครับผมจะแจ้งให้ทราบนะครับเพราะว่า เอฟ ซี ทั้งช่องถามมาเยอะมากครับผมอยากให้ผมเปิดกลุ่มเพิ่มครับ แต่ว่าตอนนี้ เพจปลอมเปิดกลุ่มเก็บเงินคนเยอะมากครับผมอย่าไปหลงเชื่อนะครับซึ่งผมไปแจ้งความมันแล้วครับผมเนาะ เพราะว่าเพจปลอมนำซื้อผมนำหน้าตาผมไปหากินในทางบดีครับผมเนาะพวกนี้มิจฉาชีพครับผมเนาะเอา บอกลายใหญ่ห้าง เอฟ ซี ทั้งช่องจะเบื่อครับผมมาแล้วครับ มาแล้วมาแล้ว ของแม่สารคามครับ บนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวครับนี่ครับ โค้งสุดท้ายแม่สารคาม ซื้อขนมกินบนรถนี่ครับผม บน ห้าครับผมบนวิ่งห้า เม็ดเดียวครับสี่เก้าห้าครับสี่เก้าห้าครับล่างวิ่งแปดครับแปดหนึ่งเม็ดเดียวครับล่างวิ่งแปดแปดหนึ่งเม็ดเดียวครับ นี่ครับ ส่วนหลักหน่วยครับผมเนาะนี่ครับ หลักหน่วยงวดนี้ได้ห้านะครับส่วนใครชอบสองตัวมาหนึ่งตัวครับนี่ครับ ให้ศูนย์กับสี่อีกสูตรหนึ่งครับออกสี่ หกให้สองกับหกออกหก หกแล้วก็ ศูนย์ สองเข้าบนล่างครับให้สี่กับแปดออกสี่ หกแล้วก็สี่ สี่ครับให้เจ็ดกับหนึ่งครับออกห้า หนึ่งครับให้หนึ่งกับห้าออกหนึ่ง สี่ครับ ให้ห้ากับเก้าครับออก เก้า เจ็ดแล้วก็เก้า หนึ่งมาบนล่างครับงวดที่แล้วให้มาแปดครับผมแปดกับสองครับ เข้าที่ล่างครับนี่ครับเลขวิ่งสองตัวมาหนึ่งตัวของแม่สารคามครับแล้วก็สูตรนี้ครับเป็นหลักหน่วยครับผมเนาะหลักหน่วยบนครับห้าเม็ดเดียวครับ นี่ครับ ของแม่สารคามครับ เดี๋ยวเขียนให้ เอฟ ซี ทั้งช่องครับผมเนาะ แม่สารคาม บนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวครับ โค้งสุดท้ายครับผมเนาะเพราะว่าอีกประมาณ สองสาม มืออะไรก็ออกแล้วครับ แม่สารคามครับ แม่สารคาม บนครับ วิ่งห้าครับ บนวิ่งห้าครับ จับคู่ครับ เม็ดเดียวครับ สี่ เก้า ห้าครับ สี่เก้าห้าครับ นี่ครับ ล่างเม็ดเดียวครับล่างเม็ดเดียวครับ ล่าง วิ่งแปดครับ ล่างวิ่งแปดครับ แปดหนึ่งเม็ดเดียวครับ แปดหนึ่งเม็ดเดียวครับนี่ครับ ลงวันที่สามสิบ ทับสิบสองทับหก หกครับ นี่ครับผมเนาะของแม่สารคามงวดนี้ครับ บนวิ่งห้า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 ครับผมล่างวิ่งแปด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 ครับบนเม็ดเดียวครับสี่เก้าห้าล่างเม็ดเดียวครับแปดหนึ่งครับนี่ครับผม แคปหน้าจอครับผมเนาะ แคปหน้าจอเอาครับ แล้วก็หลักหน่วยบนครับหลักหน่วยบนแม่นๆของแม่สารคามครับ นี่ครับ ย้ำแป๊บหนึ่งครับให้สองออกแปดหนึ่งสองให้สองออกสองศูนย์สองให้หกออกสี่สี่หกให้หนึ่งออกเก้าห้าหนึ่งครับให้ศูนย์ออกเก้าเก้าศูนย์ให้เจ็ดครับออกศูนย์เก้าเจ็ดให้เจ็ดครับออกเจ็ดห้าเจ็ดครับงวดนี้ ห้าเม็ดเดียวครับงวดนี้ห้าเม็ดเดียวครับนี่ครับผม หลักหน่วยบนครับผมเนาะ มันย่ำมากครับผม นี่ครับผม แคปหน้าจอครับผมเนาะส่วน ย้ำเน้นครับผม เอฟ ซี ทางช่องไม่เห็นคลิปนี้เยอะมากครับผมเลขวิ่งเชียงรายครับเลขวิ่งเชียงรายครับวิ่งแปดบนวิ่งแปดกับสี่บนล่างครับจับคู่ครับแปดศูนย์ แปดหนึ่ง หกสี่ เจ็ดสี่ครับแคปหน้าจอครับ เอานี่ครับผมเนาะแคปหน้าจอครับผม ของแม่สารคามครับบนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวครับ กระสุดท่านี้ครับผมเนาะก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่อง เดินทางมาบ้านเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับผมอย่าเจ็บอย่าจนเด้อร่ำรวยเงินทองครับผมเนาะคิดสิ่งไหนขอให้สมปรารถนาครับผมจะปีใหม่แล้วกะ ขอให้ทุกคนที่เบิ่งคลิปนี้โชคดีร่ำรวยเงินทองครับผมคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับผมเจอคลิปหน้าครับถ้าชอบอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมเจอคลิปหน้าครับ